ไฮไลท์ของรายการป้าชมพู่ป้าทับทิมทูป้าวาไรตี้เสาร์ที่ 27 กุมภาพันธ์ 2564 ค่ะสองป้าชิมชิวพาไปเที่ยวเกาหลีค่ะ
อ่ะ นี่ เดี๋ยวป้าทิมจะทานให้ดู เดี๋ยวป้าทิมจะทานให้ดู
ก็มาล่ำลากันทั้งหลังพอดี <laughs> ตอนนี้อยู่แยก
อ่ะ myeongdong 9นะคะ
9
แยก myeongdong 90 9 กับ 10 พอดีเราไปซื้อ sweet potato ร้านข้างหลัง แต่อร่อยนะคะ คือมันอันเนี้ย เขาแบบว่าชุบแป้งกันนะ แป้งเนี่ยอย่างกับแป้งที่ทำ corn dog เขาแบบหรือไม่แน่ใจ <laughs> มีสิทธิ์
อร่อย ให้ผู้ชมชิมบ้าง
โอเค
นี่เลยค่ะ twist potato
มีความกรอบ
ให้ดูตรงนี้มันจะมีแบบเขาคลุกอะไร สี
นี่ไงเป็นความเป็นแป้ง แป้งคลุก
ค่ะ
อร่อย
และนี่มันเป็นสี ส้มๆ เป็น คล้ายๆ ไข่เค็มลาวา แต่เหมือนมีชีสไหม
แต่ไม่ใช่ไข่เค็ม
น่าจะมีชีสเค็มๆมากกว่าเนาะมันถึงได้เหนียวติดอยู่
ใช่อ่ะ
นะคะ
อร่อย
อร่อยนะคะกลางคืนเรามาลองที่เป็นไส้กรอกดีไหม
เฮ้ยมีร้านเยอะหันไปดูดิ
เหรอ โอ้ยตอนนี้นี่แบบ มืดเร็วนะคะมาตั้งร้านกันแล้วว่าบ่าย 2เอง
เดี๋ยวไปดูพวกปิ้งย่างแบบว่าไก่ปิ้งไก่ทอดอะไร
เดี๋ยว นี่ไงข้างๆนั่นไงเขามีเนื้อขาย ช่วงสองป้าเข้าครัวจะทำพาจอนพิซซ่าเกาหลีค่ะ ไม่ต้องไปถึงเกาหลี เพราะป้าชมคือติ่งเกาหลีค่ะ เพราะฉะนั้นป้าชมทำเป็นหมดแล้วนะกิมจิจิเก อย่างนี้
ต๊อกป๊อกกี
ตอกป๊อกกี
บิบิมบับ
บิบิมบับคือเคยโพสต์ไปแล้วนะคะเดี๋ยวจะ
บิบิมบับนี่ทำกินที่บ้านประจำ
เอามาแชร์ให้ดูใหม่ นะคะเพราะตอนนี้กำลังฮิต ป้าชมทำนานแล้วค่ะ จริงทำไม่ยากนะ
ไม่ยากไม่ยาก
สองป้าชิมชิลพาไปทานร้าน BKB Butcher King Burger ค่ะ
ครับ
490 บาทค่ะป้าชมเอาแขนท่าไปดูก่อน ตอนแรกเราก็แบบว่าเอ้ยนี่ฮาร์ฟเหรอนี่ นะเกือบแบบว่า
แต่ก็คือ
เยอะ
เนี่ยแล้วก็นุ่มไม่ต้องตัดอะไรมากนะ
เนี่ย ใช่เคลียร์เนี่ยนี่คือหลิบที่ดีนะคะไม่ต้องทำอะไรเคลียร์ก็หลุดแล้วช่วงสองป้า
เคลียร์
How to ฝึกสมองด้วยงานบ้านตอนที่ 4 ค่ะ
อันนี้ก็น่าคิดนะสำหรับคนบางทีเนี่ยคนที่แบบว่าไม่แสดงความรู้สึกอ่ะแล้วหน้าเรียบนิ่งเฉยเนี่ยไม่ใช่กล้ามเนื้อผ่อนคลายนะกล้ามเนื้อกำลังเกร็งสุดฤทธิ์
อ่า
<laughs> อ้าวลองสังเกตตัวเองสิถ้าแบบว่าหน้านิ่งไปเรื่อยๆเนี่ยก็คือนั่นน่ะหน้าเกร็ง
นี่ต้องบอกอย่างนี้ป้าชมเนี่ยเขาก็จะหน้านิ่งไปเรื่อยๆส่วนป้าทิมเนี่ยก็แป้นแลนหน้าแป้นแลนไปเรื่อย
ฮะ แลนไปเรื่อยไม่ งงมาก <laughs> นะคะ
ๆเออ
นะอันนี้ความรู้สึกอันนี้มันจะ ทำแบบนี้มันก็จะช่วยได้
ชมคลิปเต็มได้ทาง YouTube ค่ะ